ด่วนที่สุด ไทยขีดเส้นตาย 23 ตุลาคมนี้ หากเขมรไม่ทำตามเงื่อนไข 4 ข้อ ไทยเตรียมเปิดฉากปะทะแน่ ฝั่งเขมรขยับแล้ว ขนกระสุนเข้าชายแดนแน่น เมื่อเวลา 9:35 น.วันที่ 21 ตุลาคม 2568 พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้สัมภาษณ์ที่ทำเนียบรัฐบาล ถึงการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชา หรือ GBC ว่าเป็นการประชุมสืบเนื่องจากการประชุมเมื่อวันที่ 10 กันยายน และการเลือกประเทศมาเลเซีย เพราะเป็นผลสืบเนื่องจากกรณีนายสีหศักดิ์ พั่วเกตแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ได้ไปหารือ4ฝ่ายที่ประเทศมาเลเซีย เมื่อวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมา รวมถึงการประชุมสุดยอดอาเซียน ครั้งที่ 47 อาเซียนซัมมิตปี 2025 ที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปในสัปดาห์หน้า ทางมาเลเซียจึงขอให้เราไปประชุมที่มาเลเซีย เพื่อที่จะรวมทั้ง 3 การประชุมไว้ด้วยกัน ส่วนความคาดหวังก็ 50-50 ที่ผ่านมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้ไปพูดคุย และได้กรอบการทำงานมาแล้ว ในการประชุม GBC ที่จะต้องลงในรายละเอียด ซึ่งในการประชุม GBC เมื่อวันที่ 10 กันยายน 2568 ตกลงกันว่านำ 4 ประเด็นหารือในการประชุมคณะกรรมาธิการส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชา หรือ RBC แต่ไม่ประสบความสำเร็จ จึงต้องย้อนกลับมาที่ GBC อีกครั้ง เพื่อที่จะติดตามการทำงาน หากการประชุมครั้งนี้สำเร็จก็ถือเป็นเรื่องที่ดี อยากให้ช่วยกันทำความเข้าใจกับประชาชน ถ้าหนทางคลี่คลายสถานการณ์นำไปสู่สันติวิธีด้วยการเจรจาก็น่าจะเป็นไปในทางนั้น ยืนยันได้ว่าเราจะไม่เป็นฝ่ายเสียเปรียบแน่นอน แต่หากไม่สำเร็จตนจะไม่ประชุมให้เปลืองภาษีอีกแล้ว เมื่อถามอีกว่าหากกัมพูชาไม่ให้ความร่วมมือไม่กำหนดแผนปฏิบัติใน4เงื่อนไข จะส่งผลกระทบต่อเวทีการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนซัมมิตหรือไม่พลเอกณัฐพลกล่าวว่ามีผลแต่เราคงไม่สนใจแล้ว เพราะเป็นเรื่องอธิปไตยของไทย เราก็มีศักดิ์ศรีและพยายามทำด้วยสันติวิธีตามกติกาสากลแล้ว แต่เขาไม่ให้ความร่วมมืออะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ซึ่งก็เรียกได้ว่าชัดเจนว่านี่คือการขีดเส้นตาย เพราะหากว่าประชุม GBC ในนัดสุดท้ายนี้ตกลงกันไม่ได้คำว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดของบิ๊กเล็กก็คงจะหนีไม่พ้นการปะทะกันอย่างแน่นอน และถ้าหากว่าเราดูความเคลื่อนไหวของฝั่งกัมพูชา โดยเฉพาะทหารในบริเวณชายแดนก็ไม่ได้มีที่ท่าว่าจะจบลงด้วยสันติเลยแม้แต่น้อย เพราะยังคงก่อกวนยั่วยุทหารไทยอยู่ตลอดเวลา ล่าสุดเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2568 ทหารเขมรก็ได้ลงคลิปภารกิจขนส่งกระสุนให้ทหารในแนวหน้า ซึ่งก็ไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าทหารเขมรจะยอมหยุดยิงหรือไม่ เพราะจากภาพที่เห็นชัดเจนแบบนี้ก็บอกได้คำเดียวว่าทางนู้นอยากปะทะมากกว่า พร้อมปะทะเสียด้วยซ้ำเราลองไปดูคลิปกันดีกว่าครับ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุขความปลอดภัย ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชม